จอห์นเลียวคาชิเมโร่คิดถึงลูกสาวพอมาอยู่อเมริกานานถึง 4 เดือนแล้ว พร้อมขอกลับไปซ้อมต่อที่ประเทศฟิลิปปินส์เพื่อใกล้ครอบครัว พร้อมยืนยัน พร้อมไปชกกับอิโนอุเอะทุกที่ รวมทั้งญี่ปุ่นก็ไม่หวั่น หรือว่าจะมีการชกที่ญี่ปุ่น แต่ก่อนหน้านั้นปู่บ๊อบบอกว่าจะมีการชกที่อเมริกาในเดือนตุลาคมนี้นี่เอง ข่าวที่ 2 ดาลาเคียน ปฏิเสธแผนการชกกับมาร์ติเนส ไม่นานมานี้มีข่าวว่าโฮลิโอเซซ่ามาร์ติเนสได้ยื่นข้อเสนอให้กับอาเตมดาลาเคียน เพื่อจัด fight รวมแชมป์โลก WBC และ WBA รุ่นฟลายเวท ฟิลิเป้ฟอนดู โปรโมเตอร์ของอาเตมดาลาเคียน ได้ออกมาตอบโต้ข่าวดังกล่าวว่า การชกระหว่างอาเตมดาลาเคียน กับโฮลิโอเซซ่ามาร์ติเนสนั้นว่าถ้าทางโฮลิโอเซซ่ามาร์ติเนสอยากรวมแชมป์โลก WBC และ WBA เราและอาเตมดาลาเคียนจะมีความสุขมาก อย่างไรก็ตามในตอนนี้สถานการณ์แพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสในยูเครนยังหนักมาก และเรายังไม่ได้รับอนุญาตให้ตัดสินใจทำเรื่องแบบนี้ตั้งแต่ยังไม่มีใครเข้าออกประเทศของเราได้ ยิมถูกปิดอยู่ ความฝันของอาเตมดาลาเคียนคือการร่วมแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทและมีความสุขที่ได้ชกกับฮูลิโอเซซ่ามาร์ติเนสแต่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้ไม่มีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะโรคระบาดฟิลิปเป้ฟอนดูกล่าวนั่นเอง ข่าวที่ 3 เหมือนซ้อม ไอ้แมงป่องมิเกลเบอร์เซลแชมป์โลก WBC รุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทได้เอาชนะน็อกเอเลอิซาวาเลนซูเอลาในยกที่ 6 ในการชกนอกรอบรุ่นไลท์เวทหลังชกประกาศสงครามครั้งต่อไปกับออสการ์วันเดสทันที โดย fight ต่อไปจะเป็นการเปิด super fight หรือไม่ต้องรอดูกันต่อไปนั่นเอง